ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
ไทยไทย Mouth to Mouth นะฮะ
ค่ะ
เอาล่ะ ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปสร้างกำลังใจกัน แล้วก็พร้อมกับการที่ไปเป็นกำลังใจให้กับเหล่าดาราที่กำลังประสบปัญหาป่วยอยู่นะฮะตอนนี้
ค่ะ อืม
หลายคนถ้าเราพูดถึงข่าวนี้อาจจะเป็นกำลังใจให้กับคุณได้บ้าง
ใช่ค่ะ
ไม่มากก็น้อย เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นใครบ้างนะฮะ
อืม ค่ะ
พูดถึงข่าวนี้หดหู่มาก
ใช่ค่ะ
คุณเอมี่กลิ่นประทุมนะครับ
ค่ะ
เห็นหน้าตาเนี่ยผ่านทางหน้าจอตลอดเวลา แต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะป่วยเป็นโรค HPV นานกว่า 7 ปีนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เหตุเกิดว่าตอนที่เธอเนี่ยอายุ 24 ได้ตรวจพบเซลล์ผิดปกติที่สามารถเจริญเป็นมะเร็งปากมดลูกได้
อือฮึ
แถมจะมีเชื้อ HPV เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นไวรัส ที่เป็นตัวเร่งให้เซลล์เนี่ยผิดปกติ
ค่ะ
เจริญพันธุ์เป็นมะเร็งได้เร็วขึ้นเมื่อปี 2556 ที่ผ่านมา สาวเอมี่นะครับก็ตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดเพื่อนำเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายนั้นเนี่ยออก ซึ่งการผ่าตัดนะครับก็ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ค่ะ
ปัจจุบันนะครับคุณเอมี่ก็สวยแข็งแรง นะฮะส่วนเรื่องมีทายาทนั้นคุณหมอบอกว่ายังมีได้เหมือนเดิมนะครับ
อืมค่ะก็เป็นกำลังใจให้คุณเอมมี่นะคะ
ท่านต่อไปนี่หลายคนคงทราบข่าว
ค่ะ
ผมชอบเขามากเลยนะ
อืม
พี่หนุ่ยนันทการเนี่ย
พี่หนุ่ย พี่หนุ่ยนันทการนะคะโอ้ยเมื่อก่อนนี้ร้องเพลงแกบ่อยมากนะเพลงแกนี่ดังระเบิดระเบ้อเลยนะคะก็ตอนนี้ ก็ น่าจะดีขึ้นแล้วเนาะนักร้องสาวเสียงดีหนุ่ยนันทการนะคะเคยมีช่วงเวลาชีวิตที่เผชิญกับโรคร้ายอย่างมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะแพทย์ระบุว่าเกิดจากการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายนะคะ ซึ่งก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปสาเหตุได้นะคะว่าเกิดจากอะไรนะโดยเธอเนี่ยก็ต้องรักษาตัวด้วยการใช้เคมีบำบัดประมาณ 6-8 ครั้งนะคะแล้วก็ฉายแสงถึงโอ้โหมากกว่า 20 ครั้งเลยนะคะส่งผลให้ ทั้งคลื่นไส้อาเจียนนะผมร่วงนะคะทุกทรมานมากนะคะเธอรักษาตัวไปพร้อมกับการใช้ธรรมชาติบำบัดนะคะ จนสามารถเอาชนะนะคะแล้วก็ผ่านพ้นช่วงเวลาอันเลวร้ายของเธอมาได้อย่างสวยงามค่ะตอนนี้ก็น่าจะปกติแล้วแต่ว่าก็
จ้ะดีขึ้นดีขึ้น
นะใช่ร่างกายคือพอมันมีโรคอะไรเข้ามาก็แล้วแต่เรารักษามันเนี่ยไม่หายขาดหรอกแต่ว่าทำให้มันทุเลาลงแล้วก็ กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเนี่ยก็คือยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะยิ่งมะเร็งเนี่ยโอ้โห
จ้ะ
มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบรุนแรงมากนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่ยละกันเนาะ
ล่าสุดนะฮะ พี่หนุ่ยกำลัง ขึ้นเวที KPN The Battle Return นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่หนุ่ยด้วยก็แล้วกันนะครับพี่หนุ่ยร้องเพลงแซ่บมากปีนี้เชียร์หลายคน
อื ม ค่ะ ค่ะ ยังน่ารักยังหล่อเหมือนเดิม
ปีนี้เชียร์หลายคนมากพูดเลยว่าเชียร์พี่หนุ่ยละหนึ่งละ
ไอ้ยา <chuckles>
แล้วก็เชียร์คุณแม่เจินเจิน
ใครบ้างอืม
เชียร์ละเชียร์ละ
ค่ะ
ไปดูท่านต่อไปดีกว่าที่เราจะต้องเป็นกำลังใจให้นะฮะนั่นก็คือคุณตั๊กมยุราหลายคนคงทราบนะครับว่าเธอคนนี้เนี่ยดูแลตัวเองมาดีตลอดเวลาเลยทีเดียวแต่ก็ตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสตับอักเสบนะครับมานานกว่า
ใช่ค่ะ
20 ปีนะครับแต่ไม่แสดงอาการนะครับเพราะว่าเคยถ่ายเลือดจากอุบัติเหตุสมัยสาวๆนะครับซึ่งเชื้อเนี่ยมันพัฒนา ไปเป็นมะเร็งได้ต้องฉีดยาสัปดาห์ละครั้ง นาน 9 เดือนเต็มนะครับ
อือฮึ
ผลข้างเคียงนอกจาก ร่างกายจะทรุดโทรมแล้วนะครับผมร่วงจนต้องต่อผมเพื่อปกปิด นะครับผิวแห้งนอนไม่หลับนะครับแล้วก็น้ำหนักลดนะครับแต่ไม่บอกใครแล้วก็มาทำงานเหมือนปกติครับคุณผู้ชมครับที่สำคัญคือผลจากการรักษาทำให้เธอเนี่ยมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหวี่ยงใส่ครอบครัวจนกระทั่งไวรัสหมดไปพร้อมยาเข็มสุดท้ายจึงฟื้นฟูร่างกายจนกลับมาแข็งแรงสวยเป็นสาว 2,000 ปีเหมือนเดิมนะครับเรียกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ด้วยความมีวินัยด้วยความรักด้วยแล้วก็ความเข้าใจของครอบครัวด้วยนะครับที่ทำให้
ค่ะ
คุณตั๊กนะครับมายุราสามารถผ่านจุดนั้นมาได้ครับ
ค่ะ มาถึงสาวสวยคนนี้อีกหนึ่งท่านนะคะ
คนนี้เฟนคิดถึงมากเลยคุณพี่
อ๋อใช่พี่ปรียนุชปานประดับนะคะนางงามหรือว่านางเอกดังนุชปรียนุชนะคะต้องเผชิญกับอาการโรคร้ายนะคะหลายโรคเลยนะคะคือไม่น่าเชื่อนะเธอสวยแล้วก็แบบ คือดูแข็งแรงขนาดนี้ใครจะรู้ว่าเธอมีโรคร้ายเยอะมากเลยนะคะเขาบอกว่านอกจาก อกที่มีมดลูกนะคะทั้ง หน้าเขาเรียกอะไรนะเนื้องอกขออภัยค่ะเนื้องอกในมดลูกนะคะแล้วก็ช็อกโกแลตชีสหน้าอกที่หน้าอกแล้วก็รังไข่นะคะเป็นไทรอยด์นะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีอาการแคลเซียมรั่วนะคะซึมนะคะนอกจากปลายประสาทของ เส้นฝอยเส้นเลือดฝอยอีกนะคะแล้วก็ตรวจพบโรคอีกหนึ่งโรคเขาเรียกว่าโรคลูปัส
โรคลูปัส
หรือว่าโรคพุ่มพวง
คือโรคที่แพ้ภูมิตัวเองนะครับ
นะคะ แพ้ภูมิตัวเองค่ะ
คือเซลล์เม็ดเลือดผมไม่แน่ใจนะถ้าผิดขออภัยเม็ดเลือดขาวเนี่ยรู้สึกว่าจะเยอะกว่าเม็ดเลือดแดง
ค่ะ อะฮะ
อะไรประมาณนั้น
ค่ะจึงทำให้เกิดอาการ เขาเรียกว่าอะไรมีผลกระทบต่ออวัยวะต่างๆมากมายในร่างกายไม่ว่าจะเป็นไตข้อนะคะเม็ดเลือดผิวนะคะแล้วก็ข้อต่อทุกส่วนของร่างกายเนี่ยต้องผ่าตัดอย่างเดียวเลยนะคะจึงทำให้เธอเนี่ยต้องนั่งรถเข็นมานานกว่า2ปีแล้วนะคะซ้ำร้ายนะคะเนื้อเยื่อที่อักเสบทำให้ระบบหายใจทำงานผิดปกติอีกนะคะเกือบที่จะทำให้หัวใจวายเฉียบพลันหลายครั้งแล้วนะคะแต่เธอก็เอาชนะความ
อื้อฮือ
ตายเหล่านั้นนะคะทำให้เธอกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติด้วยกำลังใจที่สำคัญของคู่ชีวิตก็คืออาตู่นพพลนั่นเองค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
พี่ปริยนุชนะครับเรายังคิดถึงพี่อยู่นะครับถึงแม้ว่า
ค่ะ
เราจะเคยดูผลงานพี่บ้าง
ค่ะ
แต่ก็อยากให้พี่กลับมาได้แสดงบทบาทในเรื่องของฝีไม้ลายมือในเรื่องของการแสดงละครให้เราได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
การแสดงค่ะ โอ้ยเมื่อก่อนนี้ติดตามทุกเรื่องที่พี่ปิยนุชเล่นเลยนะเพราะว่าสมัยนั้นน่ะ
น้องยังรออยู่ เป่าจินจงไงสมัยนั้นน่ะ
สมัยนั้นคือแบบ คือเขาเป็นนางเอกที่สวยอ่ะ ไม่ใช่คุณ
คือไอดอลพี่ปิยนุชเลยนะ
<laughs> อ๋อไอเนาะ
พี่ปิยนุชเป็นไอดอลไปเลยนะเวลาสะบัดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือต้องบอกเลยว่าสมัยนั้นนี่เธอดังแล้วก็สวยมากๆใช่คือยอมรับเลยแล้วเป็นนางงามที่มาเป็นนางเอกได้ไงสมัยนั้นนี่น้อยใช่น้อยนะสมัยนู้นน่ะ
ต้องยอม ใช่ แรกๆเลยเนาะ รุ่นแรกๆเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ
นะคะ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันต่อนะครับว่าจะมีใครที่ต้องป่วย นะครับแล้วก็กำลังต่อสู้กับโรคร้ายอยู่บ้างนะครับอีก4ท่านที่เหลือจะเป็นใครห้ามพลาดนะครับ
ค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
กลับมาในช่วงนี้นะคะไทยไทย Mouth to Mouth เราจะมาเมาส์กันต่อนะคะว่าแล้วเสียงอ่อยลงเลยนะคะเพราะว่าเป็นการพูดถึงโรคร้ายที่หลายๆท่านที่เจออยู่แล้วก็เรามาส่งกำลังใจให้อันนี้ดีกว่านะคะ
จ้ะ ใช่ไหม จ้ะ ท่านต่อไปครับคุณมัมลาโคนิกนะฮะเขาบอกว่าจู่ๆเนี่ยก็มีภาพออกมาว่าเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนักร้องเสียงคุณภาพอย่างพี่มัมลาโคนิกนะฮะก็มีสภาพร่างกายที่ทรุดโทรม ซูบผอมจนแทบจำไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะออกมาเปิดเผยว่า ตัวเองเนี่ยนะครับกำลังป่วยอยู่หลายโรคนะครับ ทั้งโรคไตเสื่อมนิ่วในถุงน้ำดีนะครับน้ำท่วมปอดนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆโรครวมถึงโรคก้านหัวใจโตนะครับตอนนี้เนี่ยแม้อาการหลายอย่างนะครับจะยังไม่ดีขึ้นนะครับแต่เจ้าตัวนะครับก็จะพยายามสู้นะครับด้วยการดูแลตัวเองมากขึ้นนะฮะเพราะว่ายังอยากอยู่ไปนานๆซึ่งก็ได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างอย่างมากนะครับรวมถึงแฟนคลับแฟนเพลงด้วยก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณมัมลาโคนิกด้วยแล้วกันนะครับรีบๆกลับมาร้องเพลงให้พวกเราฟังนะพี่มัมนะ
โอ้โหแต่เห็นจากกำลังใจที่ไปเยี่ยมแล้วก็น่าจะมีกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งท่านค่ะมาถึงคุณนิวกีรติกรนะคะนางเอกภาพยนตร์เรื่องของ เรื่องโบอางูยักษ์นะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมขาหายจากวงการไปต่อสู้กับโรคร้ายมาค่ะซึ่งเธอเนี่ยเป็นโรคช็อกโกแลตชีสนะคะบริเวณท่อน้ำรังไข่นะ
ช็อกโกแลตซีดครับ
ช็อกโกแลตชี
ซีดครับซี
ส บริเวณท่อนำรังไข่นะคะจึงทำให้เธอเนี่ยต้องตัดปีกมดลูกออกข้างหนึ่งนะคะ
อ
โดยขณะนี้ที่เธอผ่า
ืม
ขณะที่เธอผ่าตัดเนี่ยคือเขาบอกว่าต้องผ่าตัดแบบหยุดหายใจไป5นาทีนะคะ
อุ้ย
โดยทำให้ความทรงจำของเธอบางส่วนเนี่ยหายไปเพราะว่าคนเราเหมือนเอาง่ายๆเหมือนต้องหยุดหายใจ5นาทีก็เหมือนตายไป5นาทีอะคุณ
เหมือนสมองมันหลับไปแป๊บนึงอะ
ใช่ ซึ่งก็เลยต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวสักพักหนึ่งนะคะแต่เคราะห์ยังไม่หมดค่ะเพราะว่าตรวจพบภายหลังอีกว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอีกนะคะหรือว่าโรคลูคีเมียนั่นเองนะคะจึงทำให้เธอเนี่ยต้องทำการถ่ายเลือดแล้วก็ทำคีโมเนี่ยหลายครั้งเลยด้วยความทรมานนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเธอเนี่ยได้ผ่านช่วงเวลาอันทรมานที่สุดเนี่ยไปผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็หายจากอาการป่วยแล้วค่ะ
อืม เป็นกำลังใจให้นะครับพี่นิวครับ
ค่ะ
ต่อไปไปดูนักร้องสาวที่อยู่ในความทรงจำนะครับร็อกเกอร์สาวคนนี้นะฮะคุณแหวนทิติมาเข้ารับการรักษามะเร็งเต้านมนะครับที่โรงพยาบาลศิริราชมานานนับปีนะครับโดยไม่บอกใครรักษาด้วยหลายวิธีครับทั้งผ่าตัดให้ยาเคมีบำบัดนะฮะฉายแสงกินยาต้านฮอร์โมนอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งนะครับแม่แหวนเนี่ยนะฮะ ยังมีกำลังใจต่อสู้เต็มร้อยนะครับจากลูกสาวคือน้องปันปันเต็มฟ้าและก็แฟนคลับที่ติดตามนะครับคอยให้กำลังใจอย่างเหนียวแน่นซึ่งนักร้องคุณภาพของพวกเราคนนี้ได้เขียนให้กำลังใจตัวเองและคนอื่นๆผ่านทาง Facebook เสมอๆนะครับล่าสุดนะครับการฉายแสงเสร็จสิ้นทุกกระบวนการแล้วนะครับคุณผู้ชมขอเป็นกำลังใจให้หายขาดนะครับและก็กลับมาร้องเพลงให้กับพวกเราได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะมาถึงสาวสวยคนนี้นะคะนักร้องเหมือนกันค่ะนี่เลยพิมพ์พิมมาดานะคะโอ้โหต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายคนตกอกตกใจนะคะเมื่อนักแสดงและก็ผู้จัดสาวสวยคนเก่งนะพิมพ์พิมมาดานะคะออกมาเปิดใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคมะเร็งรังไข่นะคะโชคดีที่ตรวจเจอในระยะแรกนะคะเลยมีโอกาสหายขาดเนี่ย 90% เลยนะคะแต่เธอเนี่ยก็ต้องเข้าทำการรักษาด้วยการทำคีโมเนี่ย6 ครั้งนะคะส่งผลทำให้อาการ ผมร่วงนะคะนี่เลยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือต้องโกนหัวทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ต้องใส่วิกค่ะในการทำงานนะคะมองภายนอกเนี่ยอาจจะดูไม่ออกนะคะว่าเธอกำลังป่วยอยู่นะคะเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีกำลังใจดีจากครอบครัวจากเพื่อนจากแฟนคลับนะคะแล้วก็โดยการใช้ธรรมะนะคะมาดูแลจิตใจนะคะเชื่อเลยค่ะว่าอีกไม่นานนะคะพิมพ์ซาซ่าของเราเนี่ยก็จะกลับมาร้องเพลงกลับมา เป็นคนปกตินะให้เราได้แบบว่าเห็นผลงานกันต่อไปแน่นอนค่ะ
จ้า เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่เชื่อว่ากำลังใจที่ดีก็คุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่
ค่ะ
ก็คงจะได้อะไรอะไรไปหลาย ๆ อย่างในเรื่องของกำลังใจนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างแรกคือเราต้องเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองก่อน
อืม
ขอแค่ว่าเราเชื่
ค่ะ
อว่าโรคเหล่านั้นเราต้องหาย
เราหาย
โรคเหล่านั้นเราต้องผ่านไปให้ได้เพื่อคนที่เรารักและชีวิตที่เราเป็นอยู่
ค่ะ ค่ะนี่คือที่เรารู้เพราะว่าเป็นคนในวงการใช่ไหมคะแต่เราไม่รู้ก็อีกหลายท่านเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เจอปัญหาหรือว่ามีโรคร้ายเพราะฉะนั้นคือ
ครับ ครับ
ที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นแค่บางส่วนนะคะเพราะฉะนั้นให้ส่งกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็ให้กับตัวเองด้วยนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะอย่าคิดว่าตัวเองอุ๊ยโชคร้ายอยู่คนเดียวในโลกฉันแบบแย่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าคิดอย่างนั้นเพราะว่าคนที่แย่กว่าเราก็มีเยอะคนที่
อืม
แบบเขามีอะไรปัญหาต่างๆมากมายก็มีเยอะเพราะฉะนั้นต้องให้กำลังใจตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวเราแล้วก็คนรอบข้างที่เราให้กำลังใจได้เพราะว่ากำลังใจนี้จริงๆเป็นเรื่องที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะคะเพียงแค่เราเนี่ยเอ่ยปากหรือแสดงเจตจำนงว่าเราเป็นห่วงแค่นี้คืออาจจะทำให้คนคนนึงเนี่ยฮึดขึ้นมาต่อสู้กับชีวิตที่เขาอาจจะเจออะไรร้ายๆอยู่ก็ได้
อือฮึ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณข่าวจากสนุก
ค่ะ
.com นะครับ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
ไทยไทย Mouth to Mouth นะฮะ
ค่ะ
เอาล่ะ ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปสร้างกำลังใจกัน แล้วก็พร้อมกับการที่ไปเป็นกำลังใจให้กับเหล่าดาราที่กำลังประสบปัญหา ป่วยอยู่นะฮะตอนนี้
ค่ะ อืม
หลายคนถ้าเราพูดถึงข่าวนี้อาจจะเป็นกำลังใจให้กับคุณได้บ้าง
ใช่ค่ะ
ไม่มากก็น้อย เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นใครบ้างนะฮะ
ค่ะ
พูดถึงข่าวนี้หดหู่มาก
ใช่ค่ะ
คุณเอมี่กลิ่นประทุมนะครับ
ค่ะ
เห็นหน้าตาเนี่ยผ่านทางหน้าจอตลอดเวลา แต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะป่วยเป็นโรค HPV นานกว่า 7 ปีนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เหตุเกิดว่าตอนที่เธอเนี่ยอายุ 24 ได้ตรวจพบเซลล์ผิดปกติที่สามารถเจริญเป็นมะเร็งปากมดลูกได้
อือฮึ
แถมจะมีเชื้อ HPV เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นไวรัส ที่เป็นตัวเร่งให้เซลล์เนี่ยผิดปกติ
ค่ะ
เจริญพันธุ์เป็นมะเร็งได้เร็วขึ้นเมื่อปี 2556 ที่ผ่านมา สาวเอมี่นะครับก็ตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดเพื่อนำเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายนั้นเนี่ยออก ซึ่งการผ่าตัดนะครับก็ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ค่ะ
ปัจจุบันนะครับคุณเอมี่ก็สวยแข็งแรง นะฮะ ส่วนเรื่องมีทายาทนั้นคุณหมอบอกว่ายังมีได้เหมือนเดิมนะครับ
อืมค่ะก็เป็นกำลังใจให้คุณเอมมี่นะคะ
ท่านต่อไปนี่หลายคนคงทราบข่าว
ค่ะ
ผมชอบเขามากเลยนะ พี่หนุ่ยนันทการเนี่ย
พี่หนุ่ ยนันทการนะคะโอ้ยเมื่อก่อนนี้ร้องเพลงแกบ่อยมากนะเพลงแกนี่ดังระเบิดระเบ้อเลยนะคะก็ตอนนี้
อื ม
ก็ น่าจะดีขึ้นแล้วเนาะนักร้องสาวเสียงดีหนุ่ยนันทการนะคะเคยมีช่วงเวลาชีวิตที่เผชิญกับโรคร้ายอย่างมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะแพทย์ระบุว่าเกิดจากการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายนะคะ ซึ่งก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปสาเหตุได้นะคะว่าเกิดจากอะไรนะโดยเธอเนี่ยก็ต้องรักษาตัวด้วยการใช้เคมีบำบัดประมาณ 6-8 ครั้งนะคะตัดแบบหยุดหายใจไป
อืม
5 นาทีนะคะ
อุ้ย
โดยทำให้ความทรงจำของเธอบางส่วนหายไปเพราะว่าคนเราเหมือนเอาง่ายๆเหมือนต้องหยุดหายใจ5นาทีก็เหมือนตายไป5นาทีอะคุณ
อืม เหมือนสมองมันหลับไปแป๊บนึงอะ
ใช่ ซึ่งก็เลยต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวสักพักหนึ่งนะคะแต่เคราะห์ยังไม่หมดค่ะเพราะว่าตรวจพบภายหลังอีกว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอีกนะคะหรือว่าโรคลูคีเมียนั่นเองนะคะจึงทำให้เธอเนี่ยต้องทำการถ่ายเลือดแล้วก็ทำคีโมเนี่ยหลายครั้งเลยด้วยความทรมานนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเธอเนี่ยได้ผ่านช่วงเวลาอันทรมานที่สุดเนี่ยไปผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็หายจากอาการป่วยแล้วค่ะ
อืม เป็นกำลังใจให้นะครับพี่นิวครับ
ค่ะ
ต่อไปไปดูนักร้องสาวที่อยู่ในความทรงจำนะครับร็อกเกอร์สาวคนนี้นะฮะคุณแหวนทิติมาเข้ารับการรักษามะเร็งเต้านมนะครับที่โรงพยาบาลศิริราชมานานนับปีนะครับโดยไม่บอกใครรักษาด้วยหลายวิธีครับทั้งผ่าตัดให้ยาเคมีบำบัดนะฮะฉายแสงกินยาต้านฮอร์โมนอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งนะครับแม่แหวนเนี่ยนะฮะ ยังมีกำลังใจต่อสู้เต็มร้อยนะครับจากลูกสาวคือน้องปันปันเต็มฟ้าและก็แฟนคลับที่ติดตามนะครับคอยให้กำลังใจอย่างเหนียวแน่นซึ่งนักร้องคุณภาพของพวกเราคนนี้ได้เขียนให้กำลังใจตัวเองและคนอื่นๆผ่านทาง Facebook เสมอๆนะครับล่าสุดนะครับการฉายแสงเสร็จสิ้นทุกกระบวนการแล้วนะครับคุณผู้ชมขอเป็นกำลังใจให้หายขาดนะครับและก็กลับมาร้องเพลงให้กับพวกเราได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะมาถึงสาวสวยคนนี้นะคะนักร้องเหมือนกันค่ะนี่เลยพิมพ์พิมมาดานะคะโอ้โหต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายคนตกอกตกใจนะคะเมื่อนักแสดงและก็ผู้จัดสาวสวยคนเก่งนะพิมพ์พิมมาดานะคะออกมาเปิดใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคมะเร็งรังไข่นะคะโชคดีที่ตรวจเจอในระยะแรกนะคะเลยมีโอกาสหายขาดเนี่ย
อืม
90% เลยนะคะแต่เธอเนี่ยก็ต้องเข้าทำการรักษาด้วยการทำคีโมเนี่ย6 ครั้งนะคะส่งผลทำให้อาการ ผมร่วงนะคะนี่เลยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือต้องโกนหัวทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ต้องใส่วิกค่ะในการทำงานนะคะมองภายนอกเนี่ยอาจจะดูไม่ออกนะคะว่าเธอกำลังป่วยอยู่นะคะเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีกำลังใจดีจากครอบครัวจากเพื่อนจากแฟนคลับนะคะแล้วก็โดยการใช้ธรรมะนะคะมาดูแลจิตใจแล้วก็ฉายแสงถึงโอ้โหมากกว่า
อืม
20 ครั้งเลยนะคะส่งผลให้ ทั้งคลื่นไส้อาเจียนนะผมร่วงนะคะทุกข์ทรมานมากนะคะเธอรักษาตัวไปพร้อมกับการใช้ธรรมชาติบำบัดนะคะ จนสามารถเอาชนะนะคะแล้วก็ผ่านพ้นช่วงเวลาอันเลวร้ายของเธอมาได้อย่างสวยงามค่ะตอนนี้ก็น่าจะปกติแล้วแต่ว่าก็
อืม จ้ะดีขึ้นดีขึ้น
นะใช่ร่างกายคือพอมันมีโรคอะไรเข้ามาก็แล้วแต่เรารักษามันเนี่ยไม่หายขาดหรอกแต่ว่าทำให้มันทุเลาลงแล้วก็ กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเนี่ยก็คือยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะยิ่งมะเร็งเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบรุนแรงมากนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่ยละกันเนาะ
จ้ะ ล่าสุดนะฮะ พี่หนุ่ยกำลัง ขึ้นเวที KPN The Battle Return นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่หนุ่ยด้วยก็แล้วกันนะครับพี่หนุ่ยร้องเพลงแซ่บมากปีนี้เชียร์หลายคน
อื ม ค่ะ ค่ะ ยังน่ารักยังหล่อเหมือนเดิม
ปีนี้เชียร์หลายคนมากพูดเลยว่าเชียร์พี่หนุ่ยแล้วหนึ่งละ
ไอ้ยา <chuckles>
แล้วก็เชียร์คุณแม่เจินเจิน
ใครบ้างอืม
เชียร์ละเชียร์ละ
ค่ะ
ไปดูท่านต่อไปดีกว่าที่เราจะต้องเป็นกำลังใจให้นะฮะนั่นก็คือคุณตั๊กมยุราหลายคนคงทราบนะครับว่าเธอคนนี้เนี่ยดูแลตัวเองมาดีตลอดเวลาเลยทีเดียวแต่ก็ตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสตับอักเสบนะครับมานานกว่า
ใช่ค่ะ
20 ปีนะครับแต่ไม่แสดงอาการนะครับเพราะว่าเคยถ่ายเลือดจากอุบัติเหตุสมัยสาวๆนะครับซึ่งเชื้อเนี่ยมันพัฒนา ไปเป็นมะเร็งได้ต้องฉีดยาสัปดาห์ละครั้ง นาน 9 เดือนเต็มนะครับ
อือฮึ
ผลข้างเคียงนอกจาก ร่างกายจะทรุดโทรมแล้วนะครับผมร่วงจนต้องต่อผมเพื่อปกปิด นะครับผิวแห้งนอนไม่หลับนะครับแล้วก็น้ำหนักลดนะครับแต่ไม่บอกใครแล้วก็มาทำงานเหมือนปกติครับคุณผู้ชมครับที่สำคัญคือผลจากการรักษาทำให้เธอเนี่ยมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหวี่ยงใส่ครอบครัวจนกระทั่งไวรัสหมดไปพร้อมยาเข็มสุดท้ายจึงฟื้นฟูร่างกายจนกลับมาแข็งแรงสวยเป็นสาว 2,000 ปีเหมือนเดิมนะครับเรียกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ด้วยความมีวินัยด้วยความรักด้วยแล้วก็ความเข้าใจของครอบครัวด้วยนะครับที่ทำให้
ค่ะ
คุณตั๊กนะครับมายุราสามารถผ่านจุดนั้นมาได้ครับ
ค่ะ มาถึงสาวสวยคนนี้อีกหนึ่งท่านนะคะ
คนนี้เฟนคิดถึงมากเลยคุณพี่
อ๋อใช่พี่ปรียนุชปานประดับนะคะนางงามค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันต่อนะครับ ว่าจะมีใครที่ต้องป่วย
อืม
นะครับแล้วก็กำลังต่อสู้กับโรคร้ายอยู่บ้างนะครับอีก4ท่านที่เหลือจะเป็นใครห้ามพลาดนะครับ
ค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
กลับมาในช่วงนี้นะคะไทยไทย Mouth to Mouth เราจะมาเมาส์กันต่อนะคะว่าแล้วเสียงอ่อยลงเลยนะคะเพราะว่าเป็นการพูดถึงโรคร้ายที่หลายๆท่านที่เจออยู่แล้วก็เรามาส่งกำลังใจให้อันนี้ดีกว่านะคะ
จ้ะ ใช่ไหม จ้ะ ท่านต่อไปครับคุณมัมลาโคนิกนะฮะเขาบอกว่าจู่ๆเนี่ยก็มีภาพออกมาว่าเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนักร้องเสียงคุณภาพอย่างพี่มัมลาโคนิกนะฮะก็มีสภาพร่างกายที่ทรุดโทรม ซูบผอมจนแทบจำไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะออกมาเปิดเผยว่า ตัวเองเนี่ยนะครับกำลังป่วยอยู่หลายโรคนะครับ ทั้งโรคไตเสื่อมนิ่วในถุงน้ำดีนะครับน้ำท่วมปอดนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆโรครวมถึงโรคก้านหัวใจโตนะครับตอนนี้เนี่ยแม้อาการหลายอย่างนะครับจะยังไม่ดีขึ้นนะครับแต่เจ้าตัวนะครับก็จะพยายามสู้นะครับด้วยการดูแลตัวเองมากขึ้นนะฮะเพราะว่ายังอยากอยู่ไปนานๆซึ่งก็ได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างอย่างมากนะครับรวมถึงแฟนคลับแฟนเพลงด้วยก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณมัมลาโคนิกด้วยแล้วกันนะครับรีบๆกลับมาร้องเพลงให้พวกเราฟังนะพี่มัมนะ
โอ้โหแต่เห็นจากกำลังใจที่ไปเยี่ยมแล้วก็น่าจะมีกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งท่านค่ะมาถึงคุณนิวกีรติกรนะคะนางเอกภาพยนตร์เรื่องของ เรื่องโบอางูยักษ์นะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมขาหายจากวงการไปต่อสู้กับโรคร้ายมาค่ะซึ่งเธอเนี่ยเป็นโรคช็อกโกแลตชีสนะคะบริเวณท่อน้ำรังไข่นะ
ช็อกโกแลตซีดครับ
ช็อกโกแลตชี
ซีดครับซีด
ส บริเวณท่อนำรังไข่นะคะจึงทำให้ เธอเนี่ยต้องตัดปีกมดลูกออกข้างหนึ่งนะคะโดยขณะนี้ที่เธอผ่า ขณะที่เธอผ่าตัดเนี่ยคือเขาบอกว่าต้องผ่าหรือว่านางเอกดังนุชปิยนุชนะคะต้องเผชิญกับอาการโรคร้ายนะคะหลายโรคเลยนะคะคือไม่น่าเชื่อนะเธอสวยแล้วก็แบบ คือดูแข็งแรงขนาดนี้ใครจะรู้ว่าเธอมีโรคร้ายเยอะมากเลยนะคะเขาบอกว่านอกจาก อกที่มีมดลูกนะคะทั้ง เขาเรียกอะไรนะเนื้องอกขออภัยค่ะเนื้องอกในมดลูกนะคะแล้วก็ช็อกโกแลตชีสหน้าอกที่หน้าอกแล้วก็รังไข่นะคะเป็นไทรอยด์นะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีอาการแคลเซียมรั่วนะคะซึมนะคะนอกจากปลายประสาทของ เส้นเลือดฝอยอีกนะคะแล้วก็ตรวจพบโรคอีกหนึ่งโรคเขาเรียกว่าโรคลูปัส
โรคลูปัส
หรือว่าโรคพุ่มพวง
คือโรคที่แพ้ภูมิตัวเองนะฮะ
นะคะ แพ้ภูมิตัวเองค่ะ
คือเซลล์เม็ดเลือดผมไม่แน่ใจนะถ้าผิดขออภัยเม็ดเลือดขาวเนี่ยรู้สึกว่าจะเยอะกว่าเม็ดเลือดแดง
ค่ะ อ่าฮะ
อะไรประมาณนั้น
ค่ะจึงทำให้เกิดอาการ เขาเรียกว่าอะไรมีผลกระทบต่ออวัยวะต่างๆมากมายในร่างกายไม่ว่าจะเป็นไต
อืม
ข้อนะคะเม็ดเลือดผิวนะคะแล้วก็ข้อต่อทุกส่วนของร่างกายเนี่ยต้องผ่าตัดอย่างเดียวเลยนะคะจึงทำให้เธอเนี่ยต้องนั่งรถเข็นมานานกว่า2ปีแล้วนะคะซ้ำร้ายนะคะเนื้อเยื่อที่อักเสบทำให้ระบบหายใจทำงานผิดปกติอีกนะคะเกือบที่จะทำให้หัวใจวายเฉียบพลันหลายครั้งแล้วนะคะแต่เธอก็เอาชนะความตายเหล่านั้นนะคะทำให้เธอกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติด้วยกำลังใจที่สำคัญของคู่ชีวิตก็คืออาตู่นพพลนั่นเองค่ะ
อื้อฮือ เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
พี่ปริยานุชนะครับเรายังคิดถึงพี่อยู่นะครับถึงแม้ว่า
ค่ะ
เราจะเคยดูผลงานพี่บ้าง
ค่ะ
แต่ก็อยากให้พี่กลับมาได้แสดงบทบาทในเรื่องของฝีไม้ลายมือในเรื่องของการแสดงละครให้เราได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
การแสดงค่ะ โอ้ยเมื่อก่อนนี่ติดตามทุกเรื่องที่พี่ปิยนุชเล่นเลยนะเพราะว่าสมัยนั้นน่ะ
น้องยังรออยู่ อืม เป่าจินจงไงสมัยนั้นน่ะ
สมัยนั้นคือแบบ คือเขาเป็นนางเอกที่สวยอ่ะ ไม่ใช่คุณ
คือไอดอลพี่ปิยนุชเลยนะ
<laughs> อ๋อไอเนาะ
พี่ปิยนุชเป็นไอดอลไปเลยนะเวลาสะบัดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือต้องบอกเลยว่าสมัยนั้นนี่เธอดังแล้วก็สวยมากๆใช่คือยอมรับเลยแล้วเป็นนางงามที่มาเป็นนางเอกได้ไงสมัยนั้นนี่น้อยใช่น้อยนะสมัยนู้นน่ะ
ต้องยอม ใช่ แรกๆเลยเนาะ รุ่นแรกๆเลยนะ อืมอะไร
นะ